วิเอาภาพบรรยากาศวันเกิดของพ่อมาฝากทุกคนนะคะ เราก็จะทำการเป่าเค้กกันก่อนเลยค่ะ เด็กๆแต่ละคนคือหน้าหงิกหน้างอมากเลยนะคะ อยากกินเค้กก็อยากกิน อยากกินปิ้งย่างก็อยากกิน หิวพร้อมกันทั้งสองอย่างเลยค่ะ วิก็เลยทำการเป่าเค้กก่อนเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ตัดเค้กให้เด็กๆค่ะ วิกับพี่สะใภ้เราก็เลยแบ่งหน้าที่กันนะคะ พี่สะใภ้ปิ้งย่างให้เด็กๆค่ะ ส่วนวิมาจัดการเรื่องเค้กให้พ่อนะคะ บรรยากาศในงานคืออบอุ่นมากเลยนะคะ มีกันแค่คนในครอบครัวค่ะ วันเกิดปีนี้ของพ่อวิเป็นปีที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ มีหลานๆพร้อมหน้าพร้อมตากันครบเลยค่ะ ส่วนคนที่ยืนอยู่ข้างๆพ่อวิก็จะมีแม่กับคุณยายนะคะ ยายที่วิพูดถึงก็คือพี่สาวของแม่ค่ะ พี่สาวของแม่วิคนนี้เลี้ยงพวกวิมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ จนป่านนี้ก็ยังต้องเลี้ยงหลานๆช่วยอยู่เลยค่ะ ตัววิกับครอบครัวเองก็รักยายมากเลยนะคะ เป็นเหมือนคนในครอบครัวเลยค่ะ เป็นคนสำคัญในครอบครัวเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะงานไหนๆ เราจะขาดยายไปไม่ได้เลยนะคะ วันนี้เราก็ขาดไปอีกคนนึงค่ะ คือคุณตานะคะ ก็คือแฟนของยายค่ะ ตาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ตาไม่ได้มาร่วมงาน แต่เราก็ทำแบ่งไปให้ตาทุกอย่างเลยค่ะ ได้กินเหมือนกันค่ะ ครอบครัวของวิก็จะเป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ ทุกคนคะ แต่อบอุ่นดีค่ะ มีกันแค่นี้ละค่ะ บรรยากาศในงานก็จะดูวุ่นวายหน่อยนะคะ ทุกคนคะ สามแสบนี้ใช่ย่อยเลยนะคะ วิเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนค่ะ กินกันจนเริ่มอิ่มแล้วนะคะ ทุกคนคะ นี่ก็จะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วค่ะ เรียกว่าเกลี้ยงหม้อกันเลยทีเดียวค่ะ มีบ้านไหนเป็นแบบบ้านวิไหมคะ เวลามีปาร์ตี้เล็กๆแบบนี้หนีไม่พ้นเลยก็คือปิ้งย่างเกาหลีค่ะ